อยู่กับเราแล้วเราจะไม่ say no บ่อยนะครับ อย่างเช่นทำไอ้นี่คือไม่พูดคำว่าไม่แบบพร่ำเพรื่อ
หมายถึงพูดคำว่าไม่ใช่ไหม
คุณสังเกตไหมว่าคุณพูดประโยคปฏิเสธกับเขาบ่อยแค่ไหนบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับ
อืม
บางทีเราบอกว่าไอ้นั่นไม่ อันนี้ไม่ มันดีนะในแง่ของความชัดเจนแล้วมันไม่คลุมเครือ อย่างเช่นถ้าพูดเอาไว้ก่อนกับคำว่าไม่ บางทีคำว่าไม่ก็อาจจะดีกว่า แต่ทีนี้ถ้ามันพูดบ่อยๆเกินไปมันจะเขาจะรู้สึกไงรู้ป่ะเขารู้สึกว่า
ต่อต้านต่อต้านนะ
เขาจะรู้สึกว่าเขาถูกปฏิเสธ
อืม
ถูกปฏิเสธเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเหมือนอย่างที่โค้ชอุ้มบอกก็คือพอถูกปฏิเสธบ่อยๆ คนก็รู้สึกว่าเหมือนกับคับข้องใจแล้วก็จะเริ่มต่อต้าน เขาจะเริ่มต่อต้านสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำเนี่ยแหละ ด้วยการไปทำอย่างอื่น ที่เขารู้ว่าคุณต่อต้านแน่ๆ แต่เขาไม่ให้คุณรู้ไง ก็อาจจะเป็นการไปหามือที่3อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันอะไร มันสบายใจกว่า ไม่ต้องมาเถียงกันนะจบๆ
อืม เพราะว่ามือที่3นี่คือ
สบายๆ
yes ตลอดใช่ไหม
yes ตลอดไม่ใช่ say no ยังไงก็ได้พี่
อา
ยังไงก็ได้พี่ อันนี้แบบ ไม่ เดี๋ยวไปกินไก่ทอดไหม ไม่ กินสุกี้ไหม ไม่ แล้วมึงจะกินอะไร <laughs> มึงจะกินอะไร
<laughs> จะเอาอะไรดี
เอาอะไรก็บอกมาเลือกมา
อา
ก็ไม่เลือกนะ อย่างเงี้ย เพราะนั้นข้อ7คืออย่าปฏิเสธเยอะเกินไปนะครับ ถ้าจะปฏิเสธบ้างนะ ก็อาจจะมีเทคนิคนะ อย่างเช่น อ้อมๆนิดนึง ให้มันรู้สึกว่าเราไม่ได้ปฏิเสธเขาทุกเรื่อง เพราะมันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเขานะ รู้สึกว่าเห็นหน้าคนนี้รู้สึกว่ามันจะมีแต่คำปฏิเสธ เอาง่ายๆนะ
อืม
ถ้าเป็นคุณนะ ถูกปฏิเสธเรื่อยๆ คุณอยากจะนำเสนออะไรไหม คุณรู้อยู่แล้วว่าคำตอบ 9 ใน 10 คือปฏิเสธ เราก็ไม่ค่อยอยากจะนำเสนออะไรแล้วถูกไหม
อืม
นั่นแหละครับ มันคือความรู้สึกงั้น เราต้องเปลี่ยนความรู้สึกนี้ให้มันเกิดขึ้นในสมองของคนรักเราว่า อ๋อ ถ้าอยู่กับเราแล้วเราต้องเป็นทีมเดียวกัน คอยตามบ้าง สนับสนุนเป็น safe zone แล้วก็พูด yes มากกว่า no